ผลการดำเนินงานเด่นด้านสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกี่ยวข้องกับพระบรมวงศานุวงศ์
ผลงานเด่นด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อ เรื่อง จังหวัดมหาสารคามได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผลงานเด่นด้านทันตสาธารณสุขเรื่อง โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีจังหวัดมหาสารคาม
ผลการดำเนินงานเด่นด้านสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด พชจ สู่การปฏิบัติของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ ต่อเนื่องมาแล้ว สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การยกระดับการบริหารจัดการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ของศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน อี โอ ซี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพจังหวัดมหาสารคาม ประเด็นการส่งเสริม ป้องกัน และลดภัย เอ็น ซี ดี เอส สู่การปฏิบัติทั่วทั้งจังหวัดมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง
จังหวัดมหาสารคาม ดีเด่น ด้านผลงานวิชาการสาธารณสุข รางวัลระดับกระทรวงสาธารณสุข ระดับประเทศ
ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง จังหวัดมหาสารคามดีเด่นด้านการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ รางวัลระดับกระทรวงสาธารณสุข ระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การพัฒนาและยกระดับตัวชี้วัดเพื่อการประเมินผลการปฏิบัติราชการระดับอำเภอ เค พี ไอ เอส ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การบูรณาการ สาม อ สี่ ส เป็นนโยบายจังหวัดสุขภาพดี แล้วขับเคลื่อนเป็นวาระจังหวัด และบูรณาการเป็นวาระ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามด้านสุขภาพ ผลงานเด่นด้านพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข เรื่อง การบูรณาการบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิ บริบทที่ถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เรื่อง ยกระดับสมุนไพรเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เรื่อง เมนูชูสุขภาพเมนูอัตลักษณ์ป้องกันโรค เอ็น ซี ดี เอส เฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เรื่อง อสมดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง อสมดีเด่นระดับภาคเขตสุขภาพ ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานที่ได้พัฒนาและยกระดับเป็นศูนย์ปฏิบัติการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังประจำหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง ผลการดำเนินงานการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง ผลการคัดเลือกพื้นที่หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสริมสร้างความรอบรู้สุขภาพประชาชนระดับจังหวัดมหาสารคามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง ผลการคัดเลือกตำบลจัดการโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดีระดับจังหวัดมหาสารคามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง ผลการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิจังหวัดมหาสารคามครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานเด่นด้านการสาธารณสุขมูลฐานและระบบสุขภาพปฐมภูมิ เรื่อง รางวัลเชิดชูเกียรติบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิแห่งประเทศไทย ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย เรื่อง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดีเด่น ด้านการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยเรื่อง การดำเนินงานพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุข Green and Clean Hospital Challenge ด้านการจัดการบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อม รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยเรื่อง การดำเนินงานพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุข Green and Clean Hospital Challenge ด้านการพัฒนาโรงพยาบาลคาร์บอนต่ำและเท่าทันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Low Carbon and Climate Resilient Healthcare รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยเรื่อง การดำเนินงานพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุข Green and Clean Hospital Challenge ด้านการจัดการของเสียทางการแพทย์ รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยเรื่อง การพัฒนาคุณภาพโรงแรมที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รางวัล Green Health Hotel Quality Award สองพันยี่สิบห้า ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยเรื่อง แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย เรื่อง รางวัลสุดยอดส้วมสาธารณะแห่งปี รางวัลระดับเขต ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เรื่อง อปทต้นแบบอนามัยสิ่งแวดล้อม อี เอช เอ Excellence Awards รางวัลระดับประเทศระดับองค์การบริหารส่วนตำบล ผลงานเด่นด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เรื่อง เมืองสุขภาพดีระดับเงิน รางวัลระดับประเทศ ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง จังหวัดมหาสารคามดีเด่นด้านการดำเนินโครงการก้าวย่างเพื่อสร้างลูกรางวัลที่ สาม ระดับประเทศ และรางวัลที่ หนึ่ง ระดับเขต ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง พื้นที่นำร่องการดำเนินงานยกระดับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยตามมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านสุขภาพ ซี ดี ระดับจังหวัด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านสุขภาพ สี่ ดี และต้นแบบเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลกระดับครอบครัว และสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่เปิดบริการเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปีดีเด่นระดับจังหวัด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง การจัดสัปดาห์รณรงค์คัดกรองพัฒนาการเด็กประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โครงการเสริมสร้างเด็กปฐมวัยด้วยโปรแกรม Smart Kid Area เจ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โล่ประวันรบคนต้นแบบด้านส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนเขตสุขภาพที่ เจ็ด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมาตรฐานสากลระดับ Excellent กรมอนามัย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โล่ประวันชนะเลิศโครงงานส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรมอนามัย ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โล่ประวันโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการกรมอนามัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โล่ประวันโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายกรมอนามัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง นักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันรายการ บี เอ็ม ซี พี Cup Jump Rope Championship สองพันยี่สิบห้า ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง การแข่งขันกระโดดเชือก Jump Rope Kids เขตสุขภาพที่ เจ็ด ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง
ขับเคลื่อนการดำเนินงานหน่วยบริการส่งต่อ และยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย อาร์ เอส เอ เขตสุขภาพที่ เจ็ด
ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรฐานบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชนฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ บรรลุตามเป้าหมายตัวชี้วัด ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางใหญ่ อำเภอโกสุมพิสัย เป็นหน่วยบริการรอบรู้ด้านสุขภาพ ประเภทโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือชุมชนยอดเยี่ยมระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โรงพยาบาลโกสุมพิสัยเป็นหน่วยบริการรอบรู้ด้านสุขภาพ ประเภทโรงพยาบาลศูนย์ หรือโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชน ดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง โรงพยาบาลกุดรังเป็นหน่วยงานสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพในสถานประกอบอาชีพดีเด่น ระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ขอนแก่น ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง จังหวัดมหาสารคามดีเด่นด้านผู้สูงอายุต้นแบบสุขภาพดีชีวีมีสุข ดีเด่นรางวัลระดับกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เจ็ด
ผลงานเด่น ด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง จังหวัดมหาสารคามดีเด่น ด้านชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ และผู้พิการ รางวัลระดับกระทรวงสาธารณสุข
ผลงานเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพ เรื่อง จังหวัดมหาสารคามดีเด่นด้านการส่งเสริมและดูแลสุขภาพพระสงฆ์ ผลงานเด่นด้านประกันสุขภาพ เรื่อง การพัฒนาระบบจัดเก็บรายได้โรงพยาบาลยางสีสุราษฎร์ ผลงานเด่นด้านประกันสุขภาพ เรื่อง การพัฒนากระบวนการรายงานข้อมูลที่สำคัญในระบบหลักประกันสุขภาพ แดชบอร์ด ผลงานเด่นด้านประกันสุขภาพ เรื่อง ผลงานเด่นในการประกวดผลงานวิชาการระดับจังหวัด ผลงานเด่นด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื่อง ผลงานดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมโรคไตในชุมชนผ่านกลไกพชอระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ผลงานเด่นด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อ เรื่อง ผลงานดีเด่นด้านสถานีสุขภาพดิจิทัลในชุมชนระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด สถานีสุขภาพบ้านเหล่าแดงอำเภอโกสุมพิสัย ผลงานเด่นด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื่อง ผลงานรูปแบบบริการ Service Model เชิงนวัตกรรม ด้านการจัดการโรคเบาหวานสู่ระยะสงบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลแกดำ ผลงานเด่นด้านควบคุมโรคไม่ติดต่อ เรื่อง การประกวด เอ็น ซี ดี Clinic Plus Awards ระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการเรื่อง ผลการคัดเลือกโรงพยาบาล อาร์ แอล ยู Award ระดับเขตสุขภาพที่ เจ็ด ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการเรื่อง รางวัล อาร์ แอล ยู Network Award ระดับจังหวัด ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง รางวัล เอส เอ พี Award ระดับเขต ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง รางวัลพยาบาลชุมชนดีเด่น
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง รางวัลเครือข่ายผู้แทนสภาการพยาบาล ประจำจังหวัดมหาสารคามระดับดีเด่น
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่องได้รับคัดเลือกผลงานวิชาการระดับจังหวัด เพื่อส่งผลงานระดับเขต จากงานประกันคุณภาพทางการพยาบาล Quality Assurance จำนวน สอง ผลงาน ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่องได้รับคัดเลือกผลงานวิชาการระดับจังหวัด เพื่อส่งผลงานระดับประเทศ จากงานประกันคุณภาพทางการพยาบาล Quality Assurance เรื่องรูปแบบการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลมหาสารคาม สู่การดูแลต่อเนื่องในชุมชนจังหวัดมหาสารคาม โดยนางชมพูนุชพายุหะ ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง งานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan สาขาระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบบริการสุขภาพสาขาใหม่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง งานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan สาขาระบบทางเดินปัสสาวะ
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่องงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan สาขา การดูแลผู้ป่วยระยะเปลี่ยนถ่าน เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริการพยาบาลต่อเนื่องที่บ้าน โรงพยาบาลมหาสารคาม
ผลงานเด่นด้านพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ เรื่อง งานรับบริจาคอวัยวะและดวงตา
ผลงานเด่นด้านคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข เรื่อง ศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนผลิตภัณฑ์สุขภาพ สรป ผลงานเด่นด้านคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข เรื่องการดำเนินงานโดยนำมาตรฐาน จี เอส พี มาใช้ในการยกระดับการจัดการเรื่องร้องเรียน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย โดยประกาศจัดตั้งศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม และศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพ อำเภอ ผลงานเด่นด้านสุขภาพดิจิทัล เรื่อง Digital Health โรงพยาบาลอัจฉริยะ เพื่อการบริการที่ทันสมัยรวดเร็วปลอดภัย รองรับ สามสิบ บาท ผลงานเด่นด้านสุขภาพดิจิทัล
ผ่านการประเมินระดับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซี ที เอ เอ็ม Cyber Security Technical Assessment Matrix
จากผลการดำเนินงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม ในทุกกิจกรรมนั้น ล้วนเป็นการขับเคลื่อนเพื่อมุ่งสู่มหาสารคามจังหวัดสุขภาพดี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยหกสิบ ปีจังหวัดมหาสารคาม ในปีนี้ด้วย